ค่ะอยู่ที่บูธ A4 ค่ะ GWM นะคะสำหรับ MotorShow ในปีนี้เนี่ยเรียกว่ามีแบรนด์หลากหลายนะคะ นอกจากประสบความสำเร็จนะคะ จากแบรนด์ Haval และแบรนด์ ORA แล้ว ล่าสุดค่ะ GWM ค่ะ เปิดแบรนด์น้องใหม่นั่นก็คือนี่เลยด้านหลังนะคะ เรียกว่า GWM Tank นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์เนี่ยออฟโรดระดับพรีเมียมเลยค่ะ ที่เรียกว่ามีความน่าสนใจหลังจากที่แทงเองเนี่ยเคยมาอวดโฉมกันหลาย ๆ งานที่ผ่านมาแล้ว และล่าสุดปีนี้เนี่ยเรียกว่ามีโอกาสได้เปิดโอกาสนะคะ ให้จับจองกันเป็นเจ้าของแล้ว เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับแบรนด์ GWM ในงาน MotorShow ครั้งนี้นะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะรักอยู่กับผู้บริหารคุณเก่งค่ะ นั่นก็คือคุณกิ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรักสวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้คุณกิ่งค่ะ แนะนำเกี่ยวกับบูธ GWM ภายในงาน MotorShow ปีนี้ค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะเรามาในคอนเซปต์ Ultimate Adventure นะคะก็คือการผจญภัยที่เป็นที่สุด
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นคือมันบ่งบอกแล้วว่าในปีนี้เนี่ยเรามีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่นะคะซึ่งเป็นแบรนด์แท้งมาเสริมทัพรถยนต์ของ
ค่ะ
เกรทวอลล์มอเตอร์ นะคะซึ่งข้างหลังนี้เลยค่ะเป็นรถยนต์ที่เป็นรุ่นแรกในแบรนด์แท้งที่เรามาแนะนำให้กับผู้บริโภคชาวไทยได้รู้จักนะคะนั่นก็คือ
อือฮึ
All New GWM Tank 500 Hybrid SUV เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้จริงๆนะคะมาด้วยนะคะเครื่องยนต์เบนซิน
ค่ะ ว้าว ค่ะ อือฮึ
2.0 ลิตรนะคะเทอร์โบเนาะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะให้พลังรวมสูงสุดเนี่ย350 แรงม้า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ โอ้โฮถือว่าเป็นรถที่มีสมรรถนะสูงเลยทีเดียวนะคะ
616 นิวตันเมตร โอ้โห จะเยอะไปไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือคันนี้เนี่ยสามารถที่จะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด
ค่ะค่ะ
11 รูปแบบนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นทั้ง on road และ off road เพราะฉะนั้นคือการผจญภัยในรูปแบบต่างๆ
อือฮึ
การไปในพื้นที่ที่แบบเราไม่เคยไปเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเราเป็นสองคนเป็นผู้หญิงเนอะกิ่งเชื่อว่าคันนี้เนี่ยสามารถที่จะพาเราไปได้ทุกที่จริงๆค่ะ
ค่ะ ตอบ โอ้โฮ น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ค่ะ
ค่ะ
รักแอบเห็นสีสันสดใสของตัวแบรนด์ ORA ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ น้อง OraGoodcat นะคะ 500 Ultra เนอะเรามากับสีใหม่นะคะ
อือฮึ
สีเขียว
ค่ะ
Pistachio Green นะคะซึ่งจับคู่กับตัวสีภายในนะคะ
อือฮึค่ะ
เป็นสีเขียวและสีเบจค่ะ น้องตะมุตะมิน่ารักมากอย่าลืมต้องไปดูนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าระวังนะคะ ไปดูแล้วจะต้องหลงรักน้องแน่นอนค่ะ
ได้ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณกิ่งนะคะ คุณสุภราอนุชปรีดานะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของ เกรทวอลล์มอเตอร์ ประเทศไทย ที่มาให้ข้อมูลกับทาง LadyDriveThailand วันนี้ เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้เดี๋ยวรักจะพาชมรอบๆบูธกันค่ะของ GWM ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกิ่งมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณรักด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนอกจากโซนด้านหน้านะคะที่เป็นพื้นที่จัดแสดงรถแล้วเนี่ยด้านหลังนะคะของบูธ GWM เนี่ยก็จะมีการออกแบบดีไซน์ให้ดูเป็นโปร่งโล่งสบายนะคะสามารถนั่งคุยหรือปรึกษาเรื่องการซื้อรถของ GWM ได้นะคะตรงนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของเป็นห้อง VIP Room นะเรียกว่าสามารถคุยกันได้ส่วนตัวนะคะมีให้ถึง2ห้องเลยทีเดียวค่ะ ค่ะอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจคือตรงนี้ค่ะเป็น Lifestyle Zone นะคะเรียกว่าเป็นการจำหน่ายสินค้าแบรนด์นะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Haval แบรนด์ ORA นะคะสำหรับใครที่มีรถหรือยังไม่มีรถเนี่ยก็สามารถมาซื้อนะคะสินค้าต่างๆของแบรนด์ได้นี่เลยเสื้อยืดน่ารักมากเลย นี่ นะคะอันนี้เป็นของแบรนด์ ORA นะคะ นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะเป็นหมอนเป็นกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกต่างๆนะคะแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยค่ะ อันนี้ก็คือมุม DIY Zone นะคะก็เรียกว่าเป็นการ create มุมนะคะไม่ว่าจะพาครอบครัวมานี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมาร่วมแชร์นะคะร่วมมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆระหว่างบูธได้ค่ะ ค่ะในส่วนของแบรนด์ Haval นะคะส่วนหนึ่งของบูธ GWM เนี่ยก็จะมีการจัดแสดงรถยนต์ถึง 3 รุ่นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลย Haval Jolion HEV นะคะก็เป็นรถยนต์ที่เรียกว่ามีความคล่องตัวกระทัดรัดในการขับขี่สีสันสวยสดใสเลยนะคะสำหรับสีแดงในโทนมานิทานในสีนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Haval H6 PHEV ตัวนี้นะคะเป็นแบบ Plug-in Hybrid นะคะสามารถชาร์จได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นการขับขี่ที่ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่เป็นแบบไฟฟ้าเพียวได้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะคะ Haval H6 HEV นะคะก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ ค่ะมาในฟากของแบรนด์ ORA กันบ้างนะคะแบรนด์รถไฟฟ้า 100% นะคะในเครือของ GWM เนี่ยอันนี้คือสีใหม่ค่ะที่เรียกว่า Pistachio Green นะคะเรียกว่าเป็นสีเขียวโทนสดใสเลยทีเดียวนะคะมีความเป็นวินเทจนะคะโดย คันนี้เนี่ย OraGoodcat เนี่ย GT นะคะ สามารถวิ่งไกลได้ถึง 501 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าบนท้องถนนเนี่ยเราก็จะเห็นแบรนด์ OraGoodcat เนี่ยวิ่งกันมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ของบ้านเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ว่าจะน่ารักปุ๊กปิ๊กแค่ไหนอุ้ยสวยเลยทีเดียวค่ะ ภายในนะคะก็เรียกว่าเป็นการออกแบบโทนสีให้รับกับสีภายนอกนะคะ โทนสีที่ใช้เนี่ยเรียกว่าก็จะเป็นสีเขียวตัดกับสีเบจนะ มีความแบบ ดูความเป็นวินเทจนะคะ แล้วพอเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็รู้สึกกว้างนะคะ เพราะว่าการออกแบบในส่วนของ OraGoodcat GT เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นพิเศษกว่ารุ่น OraGoodcat ทั่วไปนะคะ นี่เลยนี่กระจกหลังคาซันรูฟนะคะ แล้วก็วัสดุต่างๆที่ใช้เนี่ยเรียกว่ามีความประณีตแล้วก็วัสดุค่อนข้างเกรดดีนะคะ นี่หน้าจอแดชบอร์ดขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็แสดงข้อมูลต่างๆ ครบครันเลยค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มาสำหรับ OraGoodcat คันนี้เนี่ยเรียกว่าเต็มเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่าสนใจของบูธ GWM ที่นำมาเสนอกันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบครันค่ะ ทั้งแบรนด์แท้งแบรนด์ Haval แล้วก็แบรนด์ ORA นั่นเองนะคะสำหรับใครท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ ที่เป็นทั้งพลังงานทางเลือกนะคะ อย่าง Haval H6 Hybrid SUV หรือแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้านะคะ อย่างค่าย ORA รวมถึงแบรนด์แท้งค่ะ ก็เป็นรถยนต์พลังงานทางเลือกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาดูคันจริงได้ค่ะที่งาน MotorShow ที่บูธ A4 GWM ค่ะ